สวัสดีครับพบกันแนทจาก Autoinfo Online นะครับ วันนี้ผมรถเสียอีกแล้วครับ วันนี้ผมมีอาการก็คือลูกปืนล้อเนี่ยคิดว่าน่าจะเสื่อมสภาพนะมันมีเสียงนะครับสำหรับใครที่คิดว่าลูกปืนล้อของแต่ละคนนะมีเสียงแบบผมนะ ผมมีเสียงวู้วู้วู้อะไรอย่างเงี้ยนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาเช็คกันว่าลูกปืนล้อเนี่ยมันจะเกิดอาการเสียเนี่ยได้แบบไหนบ้างนะครับ แล้วก็พูดถึงการดูแลรักษาของลูกปืนล้อ เพราะว่าวันนี้ผมมีพูดการพูดคุยกับผู้เชี่ยวชาญจากเสรีวัฒนานะครับ เป็นร้านอะไหล่ที่อยู่คู่คนไทยมากว่า แปดสิบ ปีเลยนะ แล้วก็วันนี้เขาจะแนะนำอะไรบ้างเกี่ยวกับลูกปืนล้อ เดี๋ยวเราไปดูกันครับ ไป สวัสดีครับพี่ตั้ม
อ้าวสวัสดีครับว่าไงครับ
ผมรถเสียอีกแล้วครับ
โอ้ทำไมอ่ะ
รถพังอีกแล้ว ก็คือขับขับอยู่แล้วเอ๊ะ
อาการ
มันมีเหมือนกับมีเสียงมอไซค์อยู่ข้างข้างซ้ายอย่างเงี้ย
อืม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 ครับ
ผมก็เอ๊ะไม่เห็นมีเลย นี่มันเป็นอย่างนี้ทุกวันทุกวัน
ครับ
ผมเอ๊ะไม่น่าใช่ละผมไปเข้าศูนย์มาศูนย์บอกว่าเหมือนกับลูกปืนล้อมันมันมันพัง
อืม
ผมก็เฮ้ยผมก็ขับมาก็เพิ่งจะแสนโลเอง
อืม
อะไรอย่างเงี้ย ทีนี้ผมก็เลยจะมาถามพี่ตั้มว่ามันใช่ไหม
ครับ
แล้วถ้าเกิดว่าผมไม่ซ่อมศูนย์เนี่ยผมอยากมาซ่อมกับ After Market มันจะมีอะไรบ้างที่ให้พี่ตั้มแนะนำก่อนอื่นเลยพี่ตั้มนะครับเป็นผู้จัดการศูนย์เนาะของ Nesbox ก็คืออยู่ในเครือของเสรีวัฒนาที่เป็นร้านอะไหล่ที่อยู่คู่กับคนไทยมากว่า
อ๋อ ครับ เสรีวัฒนาครับ
แปดสิบ ปีนะครับผมอยากรู้ว่าอาการของลูกปืนล้อที่มันเสื่อมเนี่ยหรือว่ามันเสียเนี่ยมันมันเกิดจากอะไรกัน
อ่า อ๋อ
มันอาการเป็นยังไงครับ
อ่าได้ครับเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังนะครับในส่วนของลูกปืนล้อนะครับลูกปืนล้อของรถยนต์เนี่ย
ครับ
ของเขาเนี่ยจะทำหน้าที่ก็คือทำให้รถขับเคลื่อนไปด้านหน้านะครับแต่การที่เขาจะทำให้ขับเคลื่อนไปด้านหน้าเนี่ยเขาจะต้องแบกรับภาระนะครับภาระของเขาคืออะไรภาระของเขาคืออ่าตัวถังรถยนต์
อ่า อืม น้ำหนัก อ๋อ
นะครับเครื่องยนต์น้ำหนักบรรทุกนะครับมันจะไม่มีอ่าลูกปืนที่ไหนที่สามารถใช้แล้วได้มีอายุตลอดอายุยืนยาวมันไม่มี
ครับ อ๋อ
นะครับเพราะลูกปืนตัวนี้มันถูกรับน้ำหนักแรงกดแรงเค้นตลอดเวลานะครับยิ่งเราใช้ความเร็วสูงนะครับยิ่งเราไม่ได้มีการ
ครับ
maintenance ในการตรวจเช็คลูกปืนนะครับในการตรวจเช็คของลูกปืนเนี่ยจะมีการตรวจเช็คทุกๆ
ครับ
สองหมื่น โล สี่หมื่น โลถ้าเกิดว่าเราไม่มีการตรวจเช็คเลยเนี่ยมันจะเกิดความเสียหายกับลูกปืนได้
อืม
นะครับอีกอย่างหนึ่งเวลาเราขับผ่าน บ่อน้ำหรือว่าลุยน้ำ
ครับ
ยิ่งช่วงนี้เนี่ยทาง
อ่า
ฝนตกหนักนะครับเกิดน้ำท่วมเราขับรถลุยน้ำไป
ครับ
นะครับล้อเราจมน้ำก็จะมีน้ำส่วนหนึ่งที่เข้าไปหาลูกปืนล้อนะครับซึ่งลูกปืนล้อทำจากเหล็กนะครับเหล็กไม่ถูกกับน้ำ
อ๋อ
นะครับพอมันเจอกันก็จะเกิดเป็นออกไซด์เกิดสนิม
อ่
นะครับพอเกิดสนิมปุ๊บจะเกิดเสียงดังขึ้นมาทันที
อ๋อ
นะครับในส่วนนี้ ซึ่งจริงๆแล้วเราควรจะตรวจเช็คลูกปืนทุกๆ สองหมื่น โลหรือ สี่หมื่น โล หรือ
ครับ
เวลาเราจะเดินทางไกลเมื่อไหร่เราก็ตรวจครั้งหนึ่งก็ได้
ก็ไม่นึกว่ามันจะมีผลนะตอนมันผมนึกว่าตอนแรกอ่ะมันไม่สามารถจะเข้าไปข้างในได้
ครับ ครับ
เวลาลุยน้ำ
เข้าได้
เข้าได้
เข้าได้ครับ
โอ้ถ้างั้นก็โอ้แย่เลยทีนี้เมื่อกี้ที่พี่จ้าบอกว่าวิธีการตรวจสอบ
<laughs> ครับ
ลูกปืนโลทุกสองหมื่นโลหรือสี่หมื่นโลอ่ะ
ใช่ครับ
ผมเนี่ยผมตรวจได้เหรอต้องเป็นช่างหรือเปล่า
ตรวจสอบเองได้เบื้องต้นเท่านั้น
อ่า
นะครับวิธีการตรวจเช็คนะครับเราจะขับรถมาในจุดที่ไม่มีเสียงรบกวนนะครับใช้ความเร็วคงที่นะครับพยายามสังเกต
ครับ ครับ
ล้อหรือว่าเสียงกำเนิดเสียงออกมาจากล้อฝั่งไหน
อ๋อครับ
ล้อหน้าซ้ายหลังซ้ายขวาซ้าย
ครับ
อะไรครับ
ครับ
สังเกตเสียงมาแล้วเสียงของเขาที่เกิดเนี่ยมันจะเป็นเสียงแบบคงที่ สมมติว่าเราขี่มาด้วยความเร็วแปดสิบเสียงมันจะคงที่พอเราเพิ่มความเร็วเป็นเก้าสิบ
ครับ
ร้อยเสียงมันจะเริ่มสูงขึ้นสูงขึ้นนะครับเนื่องมาจากความถี่
อ๋อ
เวลาลูกปืนล้อมันหมุนเนี่ยมันจะเกิดความถี่สูงขึ้นมาเรื่อยๆตามความเร็วของรถ
อืม ครับ
วิธีการตรวจเช็คด้วยตัวเองหรือว่าผู้ใช้รถประมาณนี้ครับ
ครับ ประมาณนั้นโอ้
แต่ส่วนมากแล้วจะเกิดกับรถที่กิโลเยอะนะครับเกิน
ครับ
แปดหมื่น โลแสนโลขึ้นไป นะครับในในกรณีที่เรา
อ๋องั้น ครับ
ใช้งานรถปกตินะครับไม่ได้บรรทุกหนักนะครับในส่วนพวกรถอ่า
อืม
passenger car
ครับ
eco car พวกนี้ประมาณสักแสนโล
อ๋อ
จะจะเกิดพวกเรื่องเสียงดัง
อ่า
แต่จะไม่เสมอไป นะครับขึ้นอยู่กับใช้รถแล้วก็สภาพถนน
อ๋อขึ้น อืม
ที่เราวิ่งอยู่ทุกวันด้วยนะครับมีผลเป็นตัวแปรหมดเลยไม่ว่าจะเป็นหลุม
ครับ ครับ
บ่อนะครับถนนที่ไม่ค่อยดี
อ๋อ แล้วสมมุติว่าถ้าเริ่มมีเสียงแล้วอ่ะแต่ว่าผมยังยังไม่พร้อมเปลี่ยนอ่ะ
ครับ
ถ้าใช้งานเรื่อยๆมันจะเกิดอะไรขึ้นครับ
หนึ่งความรำคาญนะครับสองล้อยางเราผิวสัมผัสยางเนี่ยมันก็จะกินไม่เท่ากัน แล้วก็สามในส่วนของดุมล้อเนี่ยสึกหรอไปเรื่อยๆ จนทำให้เกิดอาการไหม้ของตัวล้อนะครับ
อ๋อ
พอล้อหรือว่าลูกปืนล้อมันหมุนซึ่งเกิดการเสียดสีกันที่ที่ไม่ได้ระนาบนะครับหรือว่าไม่ได้มีสิ่งหล่อลื่นเรื่องจระบีท
เอี่อ
มันหายไป
ครับ
ในจุดหล่อลื่นของตัวลูกปืนล้อเองเนี่ย มันจะทำให้เรื่องอ่าล้อเนี่ยร้อนขึ้นระบบเบรกมีปัญหาขึ้นนะครับอย่าลืมว่าตัวเบรกเราเนี่ยมันจะไปติดอยู่กับลูกปืนล้อนะครับความร้อนก็จะถูกถ่ายไปหาระบบเบรกทำให้การเบรกเนี่ยมันไม่ค่อยดี
อ๋อ อืม อ๋อ ครับ
นะครับส่งผลให้อุปกรณ์ส่วนอื่นเริ่มเสื่อมสภาพตามไปด้วย
โอ้โห
นะครับ ประมาณนี้
เก็ตเลยมันเชื่อมต่อกันหมดพูดง่ายๆ
<laughs> ใช่ถูกต้อง
คือลูกปืนล้อเวลามันเสื่อมปุ๊บมันก็มีเขาเรียกมีระยะมันขยับได้อย่างนั้นป่ะ
นะครับ ใช่มันมีระยะเคลียร์แรนซ์นะครับที่สามารถขยับได้นะครับตามมาตรฐานของรถยนต์แต่ละรุ่น
อ๋อ อื มันจะมีแบบ after market แบบไหนบ้างครับ เมื่อกี้เห็นว่าพี่มีแนะนำ BRTEC
ใช่ครับเพราะตอนนี้เนี่ยก็คือผลิตภัณฑ์ตัว
เนาะ
ที่เราเรียกเป็นอะไหล่ทดแทนหรือว่า after market ก็จะเป็นแบรนด์นี้เลยครับ
ครับ
เป็นของ BRTEC
อ่า
นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับในส่วนของลูกปืนล้อนะครับ
ครับผม
ตอนนี้เนี่ยของ BRTEC เรามีแอปพลิเคชันอยู่ที่โชว์อยู่ตอนนี้ครับก็มีอยู่
ครับ
สาม แบบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นลูกปืนล้อแบบชนิดตับ
อันนี้คือทั่วไปไหมครับ
ใช่ครับ เป็นลูกปืนล้อแบบทั่วไปที่อยู่ในอ่าส่วนมากแล้วจะอยู่ในล้อหน้าล้อหลังบางรุ่น แต่ว่าขนาดของลูกปืนเขาอะครับ มันจะ แล้วแต่รุ่นแล้วแต่รถจะไซส์ไม่เท่ากันนะครับแต่ไซส์ไม่เท่า
อ๋อ ในเนี้ยก็จะมี
จะเป็นเม็ดลูกปืนอยู่สองแถวใช่ครับ
เขาเรียกว่า
จะอยู่ในนี้
ครับ
จะอยู่ในกรงในกรงของลูกปืนด้านในนะครับ
อ๋อแล้วก็มีจาระบี
ตัวนี้ ใช่มีจาระบีในการหล่อลื่นนะครับ ในส่วนของลูกปืนนะครับ
ครับ
ตัวที่สองก็จะเป็นลูกปืนแบบฮับนะครับลูกปืนแบบพร้อมใส่ได้เลยนะครับ
ครับ
เราสามารถถอด ถอดออกมาแล้วก็จุดยึดน็อตใส่ได้เลย
ครับ
ที่เห็นเป็นรุ่นแบบนี้ครับหรือรูปทรงแบบนี้ครับ ก็คือเราสามารถถอดใส่แทนตำแหน่งเดิมได้เลยนะครับ
ครับ
ไม่ต้องดัดแปลงนะครับ รุ่นรุ่นไหนรุ่นนั้นนะครับแอปพลิเคชันของเขามาให้กำหนดให้ใส่กับรุ่นอะไร
ครับ
เราก็ใส่รุ่นนั้น
ครับ
ซึ่งมันจะมาพร้อมเป็นดุมเลย
อ่า
เป็นแบบ compact set เลยนะครับ เราไม่ต้องมานั่งอัดนะครับ
ซึ่งอันเนี้ยรุ่นใหม่จะเป็นอย่างนี้กันซะเยอะเนาะ
ใช่ครับรถยนต์รุ่นใหม่ๆก็จะเป็นแบบนี้เยอะเยอะๆครับเพราะว่าเขาจะ
ครับ
save เรื่องการเปลี่ยนอะไหล่นะครับ ไม่ไม่ไม่ให้ไปยุ่งเกี่ยวกับพวกดุม
ครับ
หรือว่าลูกปืนล้อ
เออครับ
ถ้าเกิดว่าช่างบางคนน่ะไม่มีความชำนาญในการเปลี่ยนนะครับ มันก็จะเกิดปัญหาเรื่องเวลาเราอัดลูกปืนเข้าไปนะครับ เราอัดด้วยแรงมากเกินไป
อ่า
จะทำให้ลูกปืนล้อเสียหายนะครับ
ครับ
ประมาณนี้นะครับ อีกส่วนหนึ่ง
โอ้
ของ BRTEC เรานะครับ เรามีตัวดุมล้อให้นะครับ ซึ่งทำไมถึงมีดุมล้อ เพราะว่า เรามีลูกปืนล้อ เรามีชุดลูกปืนล้อแบบฮับสำเร็จรูปแล้ว
ครับ
เราต้องมีดุมด้วย เพราะว่า มันเป็นอุปกรณ์เกี่ยวเนื่องกัน ในในกรณีที่ลูกปืนล้อเสียแล้ว ตรงเนี้ยเกิดอาการไหม้นะครับ เราจะไปหาดุมล้ออย่างเงี้ยไม่ได้
อ๋อ
นะครับ จะหายากทาง BRTEC ไอ บีอาร์เทค เราก็ผลิตให้นะครับผมเป็นเป็นเซตเลยนะครับ
มีให้ อ๋อ ครับ สรุปแล้วคือ BRTEC อ่ะมีครบทุกอย่าง
ใช่ครับถูกต้อง
มีครบทุกแบบแล้วก็ไม่ใช่มีเฉพาะลูกปืนอย่างเดียว
ใช่ ครับ
ก็จะมีฮับด้วยสำหรับว่ารถแต่ละรุ่นที่มันอาจจะเมื่อกี้ที่พี่ตั้มบอกนะ
ใช่
บางทีแบบ ขับไม่รู้เรื่องเลย
<laughs> ใช่
จนมันไหม้แล้วก็จะมีอะไหล่ให้เลยทีเดียวจะได้ไม่ต้องเสียเวลา
ใช่มีอะไรครับ ใช่ครับถูกต้อง
ทีนี้ข้อดีของ BRTEC เนี่ย
เอ
นอกจากว่ามี่ครบทุกอย่างแล้วนะครับ
อ ครับ
ข้อดีของเขามีอย่างอื่นไหมครับ
ข้อดีของเขานะครับ อย่างแรกเลยราคานะครับไม่แพงนะครับ
ราคา อ่า
หาซื้อได้ตามร้านอะไหล่ทั่วไปนะครับ ที่เป็นตัวแทนจำหน่ายของบริษัท
ครับ
นะครับ เสรีวัฒนา
ที่บอกว่าไม่แพงเนี่ย ถ้าเทียบกับทางเข้าศูนย์เนี่ย มันจะอยู่ประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ครับ
สามสิบเปอร์เซ็นต์
ประมาณสามสิบอัพเนาะ
ใช่สามสิบ up เปอร์เซ็นต์
การรับประกันล่ะครับของ BRTEC เป็นไงครับ
การรับประกันตัวนี้ของ BRTEC BRTEC เราอะครับ รับประกัน หนึ่ง ปีนะครับ
อ่า
หรือ สองหมื่น กิโลเมตร
อ๋อใช้ได้เลยนะพี่ตั้มผมว่าผมเปลี่ยนเลยดีกว่า
ครับผมได้ครับผม
ไม่ไม่ไปศูนย์ละ
ครับ
นะครับงั้นก็ต้องขอบคุณพี่ตั้มมากนะครับที่มาแนะนำให้เรา
ได้ครับผม
ได้เห็นว่าลูกปืนล้อเนี่ยมันมีความสำคัญเหมือนกันนะ อันนี้ก็เป็นทั้งหมดนะครับของ Autoinfo Online นะที่จะมาพูดคุยกันเรื่องของลูกปืนล้อนะครับ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ แล้วก็ขอบคุณสถานที่ในการถ่ายทำนะ Red Box นะครับ Car Service นะที่อยู่พุทธมณฑลสายสามเนาะ
ใช่ครับ
กว้างใหญ่มีมาตรฐานมากๆนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ